Not a full one. Don't be a pig. No. Don't be a pig. Cut it. Poached eggs.
Poached egg ไข่ดาวน้ำ
Can I do an am? Put some salt into the water.
ใส่เกลือลงไปในน้ำด้วยนะคะ เวลาเราต้มนะคะ โอ้โห perfect
A little bit of vinegar.
แล้วก็
A little bit.
vinegar
Yeah.
ใส่น้ำส้มสายชู
That helps to keep the egg whites together.
อ๋อ เพื่อให้ไข่ขาวกับไข่แดงมันอยู่ด้วยกันนะคะ ยังเรียกว่าอะไรอะล็อกไข่ขาวกับไข่แดงให้มันอยู่ด้วยกันนะคะ
Some egg into
ตอกไข่นะคะ
before we start.
ตอกไข่ลงไป
It's getting hot now.
สังเกตดูนะคะ น้ำตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ
We like to stir the water
เอาช้อนนะคะ
and then we add the egg.
มาคนน้ำแล้วก็ให้มัน หมุนๆอย่างนี้ค่ะ คนไปในทางเดียวกันแล้วน้ำมันก็จะไหลจะหมุนไปในทิศทางเดียวกัน โอ เค ตอนนี้ก็ถ้าจะทำมากกว่า2ใบนะคะ ก็ตอกไข่ใส่ในชามรอไว้เลยนะคะ มาดูในหม้อนะคะว่า ตอนนี้ ต้องควบคุมไฟไม่ให้มันร้อนมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไฟร้อนมากเดี๋ยวมันจะไข่แดงอะเนาะ มันก็จะหลุดออกมานะคะ ใช้ไฟ
Plate.
มีเดียม
Well, as long as it's just boiling, it's ticking over. As long as it's, see, we have a nice soft boiled egg. It's poached egg, should I say? <laughs> Boiled egg, poached egg.
Yeah. ตอนนี้ก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ โอเค โอเค
I'll take this off.
นะคะ เพื่อนๆก็เอาช้อนมาคนน้ำให้มันลักษณะมันหมุนๆนะคะ แล้วก็ไปในทางเดียวกัน แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปนะคะ
Turn that back up again. Turn the heat's on full again.
ตอนนี้ก็เร่งไฟนะคะให้น้ำเดือดช้าๆนะคะ
Something's burst.
ไว้พริก
One of the eggs here, you can see it burst.
อืม
Nothing you can do, sometimes it happens.
อืม
You're not always, you can't always do anything about it.
อืม เนี่ย อันนี้ไข่แดงแตกแล้วนะคะ เดี๋ยวยังมีอีกลูกหนึ่งที่พอได้พริก โอ้ วัน
Rolling away like a good one.
เออ วัน โอเค
I see how much it's all destroyed really.
อืม อืม
Maybe a little bit more vinegar.
อืม Put in the container. This container, not together. อืม Okay, try again, I think.
Yes. I'll do some more, yeah, I'll do another.
เออ อื ม
I'll clean this water out a little bit. We are having a disco.
อ๋อพี่ perfect. อืม ว้าว ว้าว โอ้โห Pick again. Pick. โอเค
No, it might have burst.
ลุ้นมาก
I think that one's burst, I think.
อ๋อ อุ๊ย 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 Yes
One of my favourite.
อือฮึ
Right, this one's no good.
เอาอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เอาอีกแล้วนะ
Yeah,
ลูกนี้หลุดอีกแล้ว นะคะ
that one's no good.
เดี๋ยวแยกออกนะคะ
I will just do this and that should be okay then.
โอเค
5 eggs, okay.
เหลืออีกลูกเดียวนะคะ ตอนนี้ มันไม่ได้ เพราะบางทีไข่มันก็ไม่ได้มาแบบสมบูรณ์แบบนะคะ มันก็บางลูกมันก็ไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต่อยไป2ลูกเหลือลูกเดียวนะคะ โอเค แหมยิ่งทำยิ่งสวยนะเนี่ยเราเนี่ย
Okay.
โอเค
Turn that off. Then what we do?
มีการออกคำสั่งอีกนะคะว่าต้องทำเพิ่มอีก1ลูกเห็นไหมมันยังขาดอยู่ตรงนี้1ลูก pick two maybe damage one ไข่ซื้อมาแพ็คหนึ่งยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยว โอเค โอเค ต่อยลงไปเลย ต่อยลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อยลงไปง่ายๆเลยนะคะ โอเค ไฟระดับที่ว่าไม่ต้องเดือดมากนะคะ ระดับไฟมันจะทำให้ไข่ออกมาสวยกว่านะคะ ถ้าใช้ไฟแรงหรือว่าไฟปานกลางบางทีเวลาน้ำมาเดือดไข่มันก็จะลอยไปลอยมานะคะ จะทำให้รูปทรงมันเสียนะคะ ตอนนี้เวลาเราเปรียบเทียบดูจะใช้ไฟอ่อน ไข่จะออกมาสวยกว่านะคะเพื่อนๆ
You can keep these in the fridge as well. Keep them in cold water in the fridge, in a container.
อ๋อ yes
Then in the morning, hot water, put them in for 1 minute, take them out, and you have again.
Yes เนี่ย โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ช้อนขึ้นมาได้แล้วนะคะ เพราะว่ารอบหลังนี้จะใช้ไฟอ่อนลงนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าไข่จะมีลักษณะที่สมบูรณ์กว่านะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ โอเค pick perfect maybe next one นะ perfect more perfect I think
Yeah, that one's perfect, that one. That's lovely, that one.
เนี่ย ลูกนี้พริก อุ้ยสวย ลูกนี้สวยมากค่ะเพื่อนๆ ใช้ไฟอ่อนนะคะ โอเคเลยลูกนี้สวยมากนะคะ โอ้โห พริก ว้าว โอ้โห โอ้
Not a full one. Don't be a pig. No. Don't be a pig. Cut it. Cut it. You do.